โอ้ย แก๋งฮังเลอุ๊ยศรีน่ากิ๋นขนาด ออกพรรษานี่อุ๊ยจะแป๋งแก๋งฮังเลไปวัด อุ๊ยลงทุนซื้อจิ๊นหมู 2 โลเลยนะ ตั้งใจ๋จะแป๋งแบ่งหลายบ้าน แบ่งไปวัดตวย โอ้ กกจิ๊นบ่แป๊ ขอหลานมาจ้วยก่อนเน่อ เมื่อยหายเมื่อยเนี่ยบ่ใค่มีแฮงเจ้านะ วันนี้ใจ๊หมูสองส่วนเน่อเจ้า ใจ๊สามจั๊น 1 โล และสันคอ 1 โล ปกติอุ๊ยจะใส่สามจั๊นอย่างเดียว แต่ละอ่อนบ่าเดี่ยวเปิ้นฮักสุขภาพ เปิ้นบ่ค่อยจะกิ๋นมันกั๋น เปิ้นก็เลยขอเปลี่ยนเป๋นสันคอเจ้า วันนี้อุ๊ยจะใจ๊น้ำป๋าแท้ตราทวีรส ผลิตจากป๋าไส้ตันแท้ 100% ผ่านก๋านหมักบ่มต๋ามธรรมชาติ นานเถิง 12 เดือนเลยนะ บ่าเดี่ยวนี้หลานอุ๊ยกกจิ๊นแล้วละ แล้วก็มาล้างแล้วเน่อเจ้า ส่วนอุ๊ยศรีก็ยังเป๋นคนดังแหมเมาะ อุ๊ยศรีคนดังไฟเจ้า ฮ่า อยากจะบอกว่าเมนูนี้เมินพ่องเน่อ ฟังไปไหนเจ้านะ อยู่ผ่อกั๋นก่อนเน่อ อย่างแรกเลย อุ๊ยก็จะเอาพริกแก๋งอ่อมเข้าใส่ แล้วก็จะใส่ผงฮังเล จากนั้นทีเด็ด อุ๊ยก็จะมาใส่น้ำป๋าแท้ตราทวีรส ต้มยำต๋ำแซ่บ นัวครบรสแน่นอนเจ้า ใส่ลงไปแล้วบ่ แล้วก็จะคนๆ ก่อนเน่อ ต้องคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อเข้ากั๋นเลยนะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำตวยเน่อเจ้า โอ้ อุ๊ยคนบ่ไหวละ บ่แป๊แฮงมัน ขอหลานมาจ้วยกำเต๊อะ บ่อั้นบ่ได้กิ๋นง่าย โอ้ หลานมาคนกำเดียวทุกอย่างเข้ากั๋นแล้วเจ้า เอาละ จะตั้งหม้อแก๋งแล้วเน่อ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไป ตุ๊บหอมเตียมเข้าใส่เหียหน้อย อุ๊ย ถ้าจะคนหม้อแก๋งบ่แป๊แต๊ๆ ขั้นตอนนี้ก็เลยขอหลานจ้วยอยู่เน่อเจ้า ต้องคนหมูในหม้อแก๋งจ๋นจิ๊นมันหดเลยนะ ใจ๊เวลาแล้วก็คนเมินอยู่เน่อ เพราะว่าจิ๊นเถิง 2 โลกะโล โอ้ แป๋งนักขนาด ลูกหลานออนไลน์จะมาจ้วยอุ๊ยศรีกิ๋นก่อเนี่ย ไหนๆ ขอถามหน่อยลอว่ามีใผมักแก๋งฮังเลพ่อง มักคอมเมนต์เลข 1 บ่มักพิมพ์ 2 มาเน่อเจ้า ส่วนใผอยากลองจิมฝีมืออุ๊ยศรี พิมพ์เลข 3 มากั๋นเน่อ บ่าเดี่ยวนี้อุ๊ยใส่บะขามเปียกกับมะฮวยแล้วเน่อเจ้า แล้วก็ใส่น้ำหอมดองตวยนะ อุ๊ยขอหลานคนหื้อบ่ดาย แต่อุ๊ยยังปรุงคนเดียวอยู่เน่อ ใส่ผงปรุงรสกับผงนัวตวยนะ ใส่ทุกอย่างแล้วก็คนหื้อเข้ากั๋น แล้วก็ตั้งหม้อแก๋งละเนี่ย รอหื้อจิ๊นมันเปื่อย หลัวหมด ได้เป่าหลัวก่อนเน่อ หลัวนี่มันเป๋นไม้หวานลำไยในสวนอุ๊ย อุ๊ยไปลากๆ มาต๋อนเขาแต่งกิ่ง แล้วก็ขอใจ๊หลานอุ๊ยโบหื้อ ปกติแล้วถ้าโบแล้วจะต้องเก็บเข้าฮ่ม แต่อุ๊ยบ่สบายเหียก่อน เลยบ่มีแฮงเก็บเจ้า โชคดีช่วงนี้ฝนบ่ตก หลัวมันเลยแห้ง แก๋งฮังเลนี่นะ มันเมินอุ๊ยจะเยียะเน่อ มันบ่เยียะยาก แต่ว่ามันรอเมิน ต้องมันมาเฝ้ามาคนหม้อแก๋ง เดี๋ยวมันจะไหม้ก้น น้ำยังบ่แห้ง หมูยังบ่เปื่อยเตื้อ อุ๊ยก็เลยมาผัดข้าวรอเจ้า เนี่ยจะมืดตะวันอยู่บนฟ้า บ่าเดี่ยวตะวันจะตกดินแล้วเจ้า เอาละ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ อุ๊ยศรีจะมาจิมหื้อผ่อละ ตะดาน หอมมาเถิงบ้านใผพ่องหา บอกเลยว่าน่ากิ๋นขนาด เดี๋ยวจะตักจิมก่อนเน่อว่ามันจับหรือยัง เป่าแล้วก็อ้ำเข้าปากเลย โอ้ย เหมาะลำขนาดเลยเจ้า หวานมันลำนัวสุดๆ ยกนิ้วเยี่ยมๆ หื้อเลย